สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มา พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับพ่อค้าปาท่องโก๋นะครับ กับ สามช่องทางนะครับเนาะวันนี้จะมา ฝากช่องด้วยนะครับเนาะฝากช่องเป็นแฟนเพจนะครับเนาะเป็นแฟนเพจ ปาท่องโก๋ Channel กับ ปาท่องโก๋เจียงไฮ้นะครับเนาะ สองเพจนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ ถ้า นี่นะครับ ถามกันเข้ามาเยอะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามนะครับ ท่านผู้ชม มีถามกันเข้ามาเยอะมากเลยว่าพ่อค้า ใช้ เครื่องปั่นน้ำเต้าหู้นะครับเนาะ ยี่ห้ออะไรนะครับเนาะเดี๋ยวนี้มาถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้อาจจะเป็นยี่ห้อมันก็ได้นะครับเนาะยี่ห้อมันกับ กำลังไฟนะครับเนาะ กี่วัตต์กี่โวลต์นะครับ ดูเอาเองนะครับ นี่ครับมาทำคลิปตอบ มาทำคลิปตอบให้อย่างนี้นะครับ จะดีกว่านะครับ ดีกว่าที่พ่อค้าพิมพ์อธิบายไปเนาะมันไม่เห็น ภาพนะครับ มันไม่เห็นภาพมัน ไม่ค่อยจะเข้าใจกันนะครับ วันนี้ก็มาทำคลิป ตอบคำถามท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็มาฝากช่องด้วยนะครับ ฝากช่องด้วยถ้าหากท่านผู้ชมเห็นว่า พ่อค้าทำคลิป มาก็นานแล้วนะครับ มาก็นานแล้ววันนี้ก็อยากจะขอแรงท่านผู้ชมนะครับ ทั้ง เก้าพัน กว่าคนนะครับเนาะที่ติดตามช่องของพ่อค้าอยู่นะครับเนาะ ช่วยติดตามช่อง แฟนเพจให้พ่อค้าด้วยนะครับ ใน ปาท่องโก๋ Channel นะครับเนาะเดี๋ยวพ่อค้าจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ เนาะ ฝากช่วย กด ถูกใจกดติดตามให้พ่อค้าด้วยนะครับ ถ้าหากว่าพ่อค้ามีคุณงามความดีที่ ทำคลิปทำอะไรสอนกันมานะครับเนาะบางคนก็ประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับ บางคนก็เปิดร้านเปิดอะไร ตั้งเนื้อตั้งตัวได้แล้วนะครับ บางคนนะครับ ส่วนบางคนที่ยังทำไม่เป็นก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเนาะที่กำลังหัดทำ แล้วก็อีกคลิปนึงนะครับที่ท่านผู้ชมถามเข้ามานะครับ อยากจะให้สอนอยากจะให้ทำ คลิปนวดแป้งสัก สามร้อยกรัมนะครับเนาะเดี๋ยวพ่อค้า มีโอกาสเดี๋ยวพ่อค้าจะทำให้ทำลงให้ดูนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ ยังยังยังไม่ว่างนะครับเนาะยังไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ ให้แม่พ่อค้าก็ไม่ค่อยสบายนะครับ เป็นเส้นเลือดในสมองตีบนะครับพอดีนำตัวส่งโรงพยาบาลทันเนาะ ครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับทั้งทั้ง เก้าพัน กว่าคนนะครับ เก้าพันสามร้อย ได้แล้วนะครับที่ติดตามช่อง อาทิตย์ Channel นะครับเนาะฝากช่วยกด ติดตามกดถูกใจแฟนเพจนะครับเนาะปาท่องโก๋ Channel นะครับกับ กับเพจ น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋นะครับเจียงไฮ้เนาะครับผม นี่นะครับดูกันอีกทีนะครับดูใกล้ๆนะครับนี่นะครับ เป็นสแตนเลสนะครับของพ่อค้าเนาะเป็นสแตนเลสนะครับ บนก็สแตนเลสนะครับ นี่ครับมาตอบคำถามให้ดูกันนะครับ เลือกซื้อเอา มันจะมีราคาตั้งแต่ ห้าพัน หรือว่า เจ็ดพัน นะครับไปถึงหมื่นกว่าบาทนะครับเนาะ แล้วแต่นะครับเลือกซื้อเอานะครับ ครับขอฝาก ช่องใหม่ด้วยนะครับช่องในทางแฟนเพจเนาะช่วยกด ถูกใจกดติดตามให้พ่อค้ากับแม่ค้าด้วยนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ มี อะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับนะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ